อัดวิดีโอผ่านเด้อ
อืม โอ้ขับรถเองนะครับตอนนี้โดนัท ขับรถให้พ่อนั่งนะครับตอนนี้ครับ ดูนะครับขับไปเรื่อยๆแล้วครับ
อยู่ปสามพอสวัสดี
โดนัทอยู่ปสามเองนะครับแต่ขับรถกระบะได้แล้วนะครับผม ขับรถให้พ่อนั่งได้แล้วนะครับ เออ ขับรถสบายเลยครับเห็นไหมครับเด็กอัจฉริยะครับขับรถสบายเลย อ่าตอนนี้ถึงทางโค้งแล้วนะครับ ดูว่าเขาจะทำยังไงครับเขาจะทำยังไง เป็นเด็กหญิงที่มีอัจฉริยะมากครับโอ้ดูสิครับโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยครับ สบายเลยครับเข้าโค้งได้สบายเลย ออกมาออกมา อ๋อตอนนี้มีมอเตอร์ไซค์ตามตูดมานะครับมอเตอร์ไซค์ตามตูดมาครับ อย่าครับให้มอเตอร์ไซค์ไปก่อนนะครับ มอเตอร์ไซค์มาแล้วครับ ไม่หาจะหลงข่าวที่เราเองพวงมาลัย
พ่อเขาบอกอีกที
ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงฝายแล้วนะครับฝาย บ้านฝายฝายใหญ่
ฟ้าใหญ่ ไปหน่อย
เดี๋ยวบอกไปนำเดือนจะของเอา ต่อทีละ อ่อนใจละ
ถึงบ้านคุณครู
ผู้อย่าง
ครูปอย
ถึงบ้านคุณครูปอย หาเขาอ่ะ ต้องกระจกข้างหลังดูเลยเนี่ยเออกระจกขาวมันไม่รถผ่านมาบ่
นี่
อ่า
อุ้ย
อันนี้ขับไปเรื่อยๆแล้วครับใกล้จะถึงบ้านแล้วแต่พ่อเจ็บขามากเลยตอนนี้นั่งทับขาพ่อมาไกลแล้วนะครับ ต้มต้ม ไปไม่ติดตกไฟคือพ่อใหญ่อย่างนี้
เอาพ่อครับไปก่อนนะ
ไป มาเลยลูกหละมาพ่อละค่อนข้างแคบเนี่ย อันนี้ก็เปลี่ยนมือขับสำรองนะครับ ตอนนี้ลูกสาวก็ ขับมาอย่างฝีมือครับ ทีนี้ก็ให้พ่อหัดขับนะครับ
พ่อก็ขับอยู่
เออพ่อก็ขับยังไม่เป็นเลยครับ
ตาเขาขับได้จอด
พอแล้ว
พ่อครับอี
ขับอีกจะในทางหน่อยทางแคบมันทางโค้งมันรถทันชนกันรถทั้งหมด ผู้ใดมันดับหน้าเนี่ย เออ
อุ้ยคือเขาดำจะได้รุน
บ่
เกี่ยวเขาจะโกนเห่า
ห่วยเฮ็ดสองเทื่อพุ่นบ่ ฮะ ผู้ใดหน้าไผอ่ะ
หน้าบูหูด้วย
ใครครับนะใครครับอยู่ใครครับ
อ้า ฮะ
เออว่าซั่นเออโลด
อ้าว
<laughs> เออเออว่าซั่นไปทางหน้าก่อนว่าซั่น
อ้าวอ้าวไปทางหน้ากัน
<laughs> บ่ <laughs> หมายความว่าจั่งใด ฮะ
ไปทางหน้าก็คือ
ฮะ
เขาก็ต้องไปเนี่ยก่อน
บ่
เดี๋ยวมาจอดน้ำ
เอาคืนกระจกอ่ะ อย่าไปกดแชร์เด้อหรอกคนสิฟัง โอ้ยหิวข้าวแฮงหาแนวจานอิหยังมาแก่เด้อ หิวข้าวแฮง กินแล้วสินอนได้พอสินอนได้บ่
อย่าอย่ามาเขานอน
เดี๋ยว
เดี๋ยวปาดเค้กเขากินก่อน
ฮะ
ปาดเค้ก
กินเลยบ่
เออเขา
กระต่ายน้อยตอนนั้นเป็นจั่งใดเนาะกระต่ายน้อย
เขาใหญ่เนี่ยแม่ใหญ่ยืนนาน
อื
นะเขาจะเปิด
ม
เกิด
ฮะ
เกิดปีกระต่าย มีรถมาครับโอ้โห
ครับยังเอ้ย โอ้ยตกหลุมครับตกหลุม
หนทางหน่อยถ้าต้องระวังระวังบ่
แน่นต้องระวัง
ระวังก็คือ ใส่เกลือก่อน ใส่เกลือก่อน ใส่เกลือไป ใส่เกลือไป แต่ว่าจะคุยกับสอน
ไปแล้วไปยังกันสอนนั่นเป็นหยัง ย้านบ่ โอ้ยไปย้านหยัง
ไว้ตอนนั้นเขาเห็นเพื่อนก็หันหน้าอยู่เลย
เพิ่นเฮ็ดแนวใด เพิ่นเป็นหยังเพิ่นหยังก็สอน ผู้ใดล่ะว่า
ปอบอีหลี
ฮะ
ปอบอีหลี
ปอบเป็นตัวแนวใดปอบ
เขาเนี่ยบ่เห็นดอก
แน่คือเห็นลาวซั่นน่ะ เอาอันแนบ่เห็น
ตอนนั้นอาจารย์ หลวงพ่อสุภัทรยังไปเผาเถียงเราเราไปหลีเฮ็ดเถียงใหม่
บ่
อยู่หลังกอไผ่
ไผว่าหลวงพ่อสุภัทรไปเผาเถียงลาว
เอ้าเขาไปเผาตัวละ
หึ
เผาเถียงผี
แม่นอยู่บ่ แม่นหลวงพ่อสุภัทรอยู่บ่แบบ
หลวงพ่อสุภัทรอะนะเขาบอกเป็นแซวอยู่ตอนนั้น
บ่
ต้องจอบเบิ่งก่อนเอาสายสิญจน์อ้อมตอนนั้นเราก็เฮ็ดแนวกินของเราอยู่ในอันนี้ กระท่อมแล้วเนาะ
อืม
มันเอาสายสิญจน์อ้อม
ไปเจ้า
แล้วก็อ้ายอย่าบอกว่าแฮง
โอ้เอาสายสิญจน์อ้อมมาลูก
อืม
ไปค่อยเปิดประตูเด้อค่อยเปิดเด้อมันสิถือเสา ค่อยเปิดเอาค่อยลงมา
เค้กมาด้วย
หิ้วของลงไปน่ะ
ของเหรอของตำมะละกอ
ไปหาถ้วยหาจานใส่